เอาละนักเรียนสวัสดีครับ ห่างหายกันไปอาทิตย์กว่าๆนะครับวันนี้ก็ คุณครูก็จะกลับมาสอนเหมือนเดิมนะครับในเรื่องของ การเล่นกีตาร์ขั้นพื้นฐานนะครับในวิชาเลิกเสรี ในสัปดาห์ที่แล้วคุณครูได้ ให้นักเรียนได้บอกองค์ประกอบของกีตาร์ไปแล้วนะครับซึ่งหลายคนก็ส่งคุณครูมาละ แต่บางคนก็ยังไม่ส่งนะครับขอให้ส่งด้วยนะครับเพราะมันจะเป็นคะแนนเก็บของพวกเรา นะเอาละวันนี้เนี่ยคุณครูได้ส่งใบงานไปให้เราทำแล้วส่งปัญหาละ <laughs> ปัญหาก็คือให้เราตอบ เติม ตัวโน้ตนะครับในช่องว่างของ ในลูกกีตาร์เนี่ยแล้วก็ ในลูกคอร์ดลูกอะไรต่างๆว่ามีโน้ตตัวอะไรบ้างคอร์ดมันมีตัวอะไรบ้างคอร์ด C มีโน้ตตัวอะไรบ้าง แล้วก็ไอ้วงกลมเนี่ยในตำแหน่งตัวโน้ตบนคอกีตาร์มันมี ตัวอะไรบ้างนะครับอันนั้นก็คือปัญหาเอาละ หลายคน ก็แก้ได้นะครับอาจจะมีความรู้พื้นฐานเดิมแต่บางคนก็ยังแก้ไม่ได้เพราะฉะนั้นวันนี้คุณครูโยนปัญหาให้เรา แล้วก็ วันนี้จะมาแก้ปัญหาให้เราไขข้อข้องใจให้กับเรา อันดับแรกเลยครับนะครับเราต้องมาทำความรู้จักในเรื่องของ โน้ตบนคอกีตาร์ก่อนนะครับซึ่ง โน้ตบนคอกีตาร์เนี่ยไอ้ตัวนี้ลูก ไอ้ตัวนี้คือว่าเส้นที่หนึ่งนะ นี่คือเส้นที่หนึ่งนะคุณครูจะเขียนให้เลย เส้นที่หนึ่งนะ เห็นไหมครับ เส้นที่หนึ่ง แล้วก็ อันนี้เป็นเส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่ เส้นที่ห้า เส้นที่หก จำไว้นะเส้นที่หนึ่งจะเป็นเส้นที่เล็กที่สุด เพราะธรรมชาติเครื่องสายเส้นที่เล็ก เสียงจะสูงเส้นที่ใหญ่เสียงจะต่ำก็หมายความว่าเส้นนี้เนี่ยเป็นเส้นเล็ก มันก็ จะอยู่ข้างล่างสุดเสียงสูงสุดแล้วก็ด้านบน จะเป็นเส้นใหญ่คือเส้นหกเสียงจะต่ำสุดนะครับ สองตัวนี้นะ <coughs> แล้วก็จะไล่เรียงขึ้นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยสายเปล่าเนี่ยไอตัวนี้ลูกนะครับสายเปล่าเส้นเล็กมันก็คือโน้ตตัวนี้ไงลูกนะคือเราเริ่มต้นจาก C กลางตัวนี้เดี๋ยวคุณครูวงกลมให้ตัวนี้คือตัวโด นะครับตัวโด แล้วก็ตัวนี้ตัวอะไรตัวเล นะ ตัวนี้ตัวมีตัวนี้ตัวฟา ตัวนี้ตัวซอน นะครับ G คือตัวซอนนะ C คือตัวโด C คือตัวโด D คือตัวเล E คือตัวมี F คือตัวฟา G คือตัวซอนส่วน A ตัวนี้คือตัวลา T คือB คือตัว T เนี่ยอันนี้เรียกว่าโดกลาง โดกลางนะฮะโดกลาง โด เรมีฟาซอนลาทีโดเรมันจะสูงขึ้นไปเรื่อยเพราะนั้นไอ้เส้นนี้ที่เขียนว่าเลขหนึ่งเนี่ย ตัวนี้คือตัว E ก็คือสายเส้นไหนครับคือสายเส้นนี้นี่เอง เข้าใจไหมเข้าใจไหม นะนี่คือเส้นนี้ นะครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้เสียงจะต่ำกว่าเส้นที่หนึ่งคือสาย2มันก็คือเส้น นี้ เห็นไหมครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเส้นที่3และเส้นที่4ก็คือเส้นนี้ คุณครูเขียนไว้โอเคไหม และเส้นที่6ก็คือเส้นนี้ นะครับนะอันนี้ก็ถือว่าเป็น กฎของข้อที่1ที่ว่าสายเล็กเสียง สูงสายใหญ่เสียงต่ำเพราะด้านบนนี้จะอยู่ด้านซ้ายมือเนี่ยลงมาต่ำละ โอเคนะครับเอาละตอนนี้เนี่ยเพราะนั้นน่ะเราก็จะรู้จักละสายเปล่าเส้นที่เท่าไหร่ สายเปล่ามีโน้ตตัวอะไรบ้าง นะครับต่อไปครับ กฎข้อที่2นะในการที่เราจะเรียนรู้โน้ตบนคอกีตาร์เนี่ยเรารู้กฎแรกแล้วก็คือสายเล็กเสียงสูงสายใหญ่เสียงต่ำกฎข้อที่2สายสั้นเสียงสูงสายยาวเสียงต่ำ อ้าวเราจะเริ่มจากเส้นที่1กันนะครับคือเส้นเนี้ย อันนี้คือความยาวติ้งต่างว่าอันนี้คือความยาวของเส้นจากนี้ที่กูชี้เนี่ยมาถึงนี้ เพราะการทำสายให้สั้นลงเนี่ย ก็คือจุดนี้เราเปลี่ยนไม่ได้เราจะเริ่มเปลี่ยนจากตรงนี้ พอขยับมาปั๊บเสียงก็จะสูงขึ้นใช่ไหมครับเสียงก็จะสูงขึ้น ขยับมานี้สายมาถึงนี้ก็หมายว่าความยาวจากนี้มาถึงนี้เสียงก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆจากตรงนี้เสียงก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆระยะสั้นลงยิ่งสั้นยิ่งสูงยิ่งสั้นยิ่งสูงยิ่งสั้นยิ่งสูง อันนี้คือกฎข้อที่2สายสั้นเสียง สูงสายยาวเสียงต่ำทีนี้ <coughs> บนคอกีตาร์มันจะมีไอเนี่ยตรงเส้นเป็นแท่งเหล็กตัวนี้เราเรียกว่า fret fret มีไว้ทำอะไรหรอกตัวนี้เนี่ยเป็นช่องเป็นช่องเป็นช่องตัวนี้ fret มีไว้สำหรับในการอะไรล่ะ แบ่งช่วงเสียง ซึ่ง1 fret จะมีเสียงห่างกันครึ่งเสียง นะครับอ่ะคุณครูจะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยนะฮะ ตรง E เลยนะ นี่คือ E คือสายนี้ เพราะฉะนั้นการขยับไป1 fret เสียงก็จะสูงขึ้น ครึ่งเสียงเพราะฉะนั้นพอสูงขึ้นมันก็จะมาทางฝั่งนี้ เครื่องลักษณะแบบนี้ลูกนี่แบบนี้เส้นนี้เขาเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ของเครื่องหมายที่แปลว่าอะไร ครึ่งเสียง นะครับระยะห่าง1 fret ส่วนระยะแบบนี้1เสียงนะครับมีสัญลักษณ์1เสียง นะครับ2 fret นะเพราะฉะนั้นตัวนี้ E สูงขึ้นไปก็จะเป็นอะไรครับเป็น F นะครับ F แล้วจาก F ขึ้นไปอีก ตัวนี้ก็จะเป็นอะไรครับ ถ้าขึ้นไปอีกครึ่งเสียง ก็จะเป็นตัวนี้ G flat หรือ F sharp ตัวนี้ขึ้นไปก็จะเป็นอะไรครับเอาใหม่นะ E คือสายนี้นะตัวนี้นะพอมาตัวนี้ขยับไปครึ่งเสียงก็จะเป็นตัวนี้ นะครับ แล้วก็พอขึ้นไปเนี่ย สเกล chromatic มันจะขึ้นมาจากนี้แล้วขึ้นมาข้างบนเลยนะครับแบ่งที่ครึ่งเสียงก็จะเป็นตัวอะไร F sharp นะครับ หรือ G อะไรหรือ G flat แล้วก็ขยับไปอีกก็จะเป็น G ถ้าขยับไปอีกก็จะเป็น G อะไรก็จะเป็น G sharp นะหรือ A flat นะอันนี้ G ก็จะเป็น A ก็จะขยับไปเรื่อยๆแบบนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับต่อไปสายที่2ครับ เห็นสายที่2ไหม เพราะนั้นเนี่ย <coughs> สายที่1มีตัวอะไรบ้าง E F ตัวนี้จะเป็น F sharp แล้วก็ G แล้วก็จะ A sharp G sharp หรือ A flat ก็จะขึ้นไปเรื่อยๆแต่คุณครูเขียนแค่ตัว G นั้นเอามาดูเส้นที่2กันครับก็คือเส้นนี้ เส้นนี้สาย มันจะสุใหญ่กว่าเส้นที่1นั่นก็คือเสียงจะต่ำกว่าเส้นที่1นะครับเอาละเราดูนะนี่คือตัว B พอขยับขึ้นไป ครึ่งระยะเสียงระหว่าง สาย1กับสาย2จะห่างกันกี่เสียง ลองนับดูสิ1 2แล้วก็อีกครึ่งก็คือ2เสียงครึ่งตัวนี้จะห่างกัน2เสียง ครึ่งนะครับระหว่างสาย1กับสาย2นะจำด้วยนะจะเป็นข้อสอบด้วยมีออกข้อสอบด้วยนะ ขยับไป ทีนี้พอมาดูสาย อันนี้สาย2ขึ้นไปครึ่งเสียง ก็มาทางนี้ใช่ไหมครับสายสูงสูงขึ้นสายจะสั้นลงก็มาทางนี้ก็จะเป็น ตัว C เห็นไหม C เห็นไหม ขึ้นมาจาก C ขยับไปอีกมันจะเป็นตัวอะไร C sharp หรือ D flat พอขยับมาอีกก็นี้ก็จะเป็นตัว D นะครับ ขยับไปอีกครับก็จะเป็น D sharp เห็นไหมขยับไปอีกก็จะเป็นD sharp หรือ E flat แล้วขยับไปอีกก็จะเป็นตัวอะไรตัว E เห็นไหมเนี่ยตัว E เนี่ยเห็นนะ ตัว E เพราะฉะนั้นตัว E ตัวนี้จำไว้นะตัว E ตัวนี้นะ ตัว E ตัวนี้กับ E สายเปล่าเส้นที่1คือโน้ตตัวเดียวกัน จำไว้นะครับ เห็นนะ คือโน้ตตัวเดียวกัน นะพอขยับไปอีกก็จะเป็น F F ตัวนี้ กับ F ตัวนี้คือ F เสียงเดียวกันตำแหน่งเดียวกันก็คือตัวนี้นะครับตัวเดียวกัน โอเคนะเนี่ยเราก็สามารถที่ไล่ไปได้ใช้หลักเนี้ยไล่เข้าไปครึ่งเสียงเท่ากับ ครึ่งเสียงเท่ากับอะไร1ช่อง1เสียง2ช่องเอาละพอต่อไปลูกมาดูเส้นที่3เส้นที่3นี่ก็จะเป็น ตัว G เห็นไหมตัว G ขยับขึ้นไปครึ่งเสียงตัวนี้ก็จะเป็นอะไร1ช่องครึ่งเสียงก็จะเป็น G sharp หรือ A flat ขยับไปอีก1ช่องก็จะเป็นอะไรเป็น A เห็นไหมฮะ จาก A ขยับไปครึ่งช่องก็จะกลายเป็น A sharp หรือ B flat ขยับไปก็จะเป็น B เห็นไหมเพราะ B เนี่ยสายเส้นที่ 3 B กับ B ของเส้นที่ 2 ตัวนี้คือเสียงเดียวกัน สาย 2 กับสาย 3 จะห่างกันแค่ 2 เสียง แค่ 2 เสียงนะส่วน 1 กับ 2 ห่างกัน 2 เสียงครึ่ง สาย 3 กับสาย 2 ห่างกัน 2 เสียง ส่วนตัวนี้จะห่างกัน 2 เสียงครึ่งนอกนั้น 2 เสียงครึ่งหมดเลยนะครับอันนี้คือหลักการหนึ่งนะหลักการในการดูเพราะฉะนั้นเส้นอื่นก็ใช้หลักการที่ครูพูดเนี่ยอันเดียวกัน นะครับโอเคนะ เอาละมาสรุปนิดหนึ่งกฎข้อที่ 1 คืออะไรลูกสายเล็กเสียงสูงสายใหญ่เสียงต่ำกฎข้อที่ 2 สายสั้นเสียงสูงสายยาวเดี๋ยวเรามาสรุปต่อนะครับก็คือกฎ สรุปกฎของเครื่องสายข้อที่ 1 ว่าไงครับสายเล็กเสียง สูงสายใหญ่เสียงต่ำสายเล่นเส้นหนึ่งเส้นเล็ก ข้อที่ 2 สายสั้นเสียงสูงสายยาวเสียงต่ำเห็นไหมก็ไอตัวเฟดจะมีความอาจจะมาเกี่ยวข้องในส่วนนี้เรื่องนี้นะครับและข้อที่ 3 สุดท้ายก็คืออะไร ก็คือ สายตึงเสียงสูงสายหย่อนเสียงต่ำอันนี้เป็นเรื่องของการตั้งสายละ ซึ่ง วิธีการตั้งสายคุณครูได้ ลงไว้ในคลิปไว้แล้วนะครับเอาละต่อไปครับทีนี้เนี่ย เรา เพราะนั้นเมื่อเราเข้าใจตรงนี้เนี่ยก็คิดว่าทุกคนคงจะพอ ตอบคำถามในช่องว่างที่คุณครูให้ไว้แล้วนะคุณ คงจะสามารถตอบได้แล้วคุณครูไม่อยากให้เราใช้วิธีการลอก แต่ให้เราได้คิด นะครับคิดว่าเฮ้ย จากองค์ความรู้ที่ครูสอนไปเนี่ย เราจะเติมอย่างไรตัวนี้จะเป็นเมื่อตัวนี้เป็นสายเปล่า E เนี่ยขยับขึ้นไปมันจะเป็นตัวอะไรเดี๋ยวครูจะส่งใบความรู้ไปให้ โอเคไหมโอเคนะเอาละต่อไปครับ คอร์ด ต่อไปเรื่องคอร์ดครับ คอร์ดคือการประสานเสียง นะคอร์ดคือการประสานเสียงของตัวโน้ต3เสียงขึ้นไป นะครับโดยใช้หลักขั้นคู่ 1 3 5นะคุณครูใส่เข้าไปนะ1 3 5ซึ่ง ก่อนอื่นเลยเนี่ย อันนี้คือความหมายของคอร์ดนะเดี๋ยวลองไปอ่านดู นะครับซึ่ง คือการผสมเสียงตัวโน้ตตั้งแต่3เสียงขึ้นไปนะครับซึ่งคอร์ดมันก็มีหลายประเภทในการคอร์ด major คอร์ด minor อันนี้ก็เป็นคอร์ด major minor คอร์ด diminished คอร์ดอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายแต่ให้รู้ว่า คอร์ดก็คือการประสานเสียงตัวโน้ตตั้งแต่3เสียงขึ้นไป นะครับโดยทั่วไปแล้วเราจะใช้หลัก triad ก็คือ1 3 5คำว่า1 3 5มาจากไหน คุณครูจะอธิบายอย่างนี้แล้วกัน นะ อันนี้คือ1เอาเริ่มจากตรงนี้แล้วกันนะ คุณครูเขียนตรงนี้ใหม่แล้วกัน ก่อนอื่นต้องรู้จักสเกลก่อนนะ สเกลอันนี้คือสเกลอันนี้อย่าเพิ่งไปสนใจนะตัว M ไม่ต้องสนใจนะตัวเลข7ให้ตัวนี้เป็นหลักอันนี้สเกลแบ่ง major แบ่งออกเป็น12สเกลด้วยกันก็คือสเกล C สเกล G D เนี่ยไล่ไปเลยเนี่ยถึงทั้งหมด12สเกลสเกลมาจากไหนก็มาจากตัวนี้ไงลูก สเกล C ก็เริ่มต้นจาก C ไปเรื่อยๆจึงจบ C สเกล D ก็คือเริ่มจาก D ไปจบ D สเกล E ก็เริ่มจาก E ไปจบ E ซึ่งแต่ละสเกลก็จะติดแฟลตไม่เหมือนกันเช่นถ้าเราเริ่มจาก C เนี่ยสเกล C เนี่ยมาจบ C ไม่ติด flat sharp เลยคุณครูเขียนไม่ติด flat sharp เลยเห็นไหมก็จะเป็น C D E F G A B ยังไม่ต้องสนใจตัว M นะข้างหลังนะอันนี้ให้พูดถึงสเกลอย่างเดียวก่อนคือพูด C อะไร D อย่างก่อน E F G A อันนี้คือสเกลไปจบที่อะไร C เนี่ยไม่ติด flat sharp เลยแต่ถ้าเป็นสเกล G ก็คือการเริ่มจากตัว G ตัวนี้ไปจบ G อีกตัวหนึ่งซึ่งพอการเดินทางจาก G ไปหา G เนี่ยมันก่อให้เกิดติด1 sharp ตัวอะไร sharp F sharp คุณครูเขียนนะฮะนะถ้าเราจบตรงนี้ก็จะเป็นอะไรตัวนี้ตัว G เห็นไหมฮะจะ G นะ แล้วก็ อะไรกัน อันนี้ก็จะเป็น D ก็จะติด2 sharp แต่ว่าในหน้าที่นี้เนี่ย ดนตรีกีตาร์คุณครูจะสอนเพียงแค่คีย์นี้คีย์เดียว เราโฟกัสไปแค่คีย์นี้คีย์เดียวก่อนนะ อย่าไม่ต้องไปคีย์อื่นก่อน คีย์นี้ค่อยว่าถ้าคีย์นี้ไม่ผ่านไม่ต้องไปคีย์อื่นเลยเราเริ่มที่คีย์ C ก่อนหรือบันไดเสียง C เอาละอธิบายให้ฟังส่วนไอ้ที่ครูเขียน M เล็กๆตัวนี้มี D minor เนี่ยที่มี M ข้างหลังเรา D minor ถ้าเป็น C ถ้าไม่มีอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยเรา D major C major อันนี้ D minor นะครับในคีย์ C ก็จะประกอบด้วยคอร์ด C D minor E minor F G 7 A minor B dim นะครับก็ดูตามสูตรนี้คุณครูให้ไปเดี๋ยวส่งใบงานให้ก็จะเรียงตั้งแต่คอร์ดที่1คอร์ดที่2คอร์ดที่3คอร์ดที่4เนี่ย ลำดับคอร์ดต้องจำให้ได้มีความสำคัญในภายหลังลูกนะครับเอาละทีนี้จะอธิบายคำว่าคอร์ดคืออะไร อธิบายไปแล้วเมื่อว่าคอร์ดคืออะไรคอร์ดคือการประสานเสียงของตัวโน้ตคุณครูจะเอาสเกล C มาตั้งก่อน C D E F G A B ก็คือตัวอะไรโดเรมีฟา ซอนลาทีโดนะสเกล C นะครับนี่คือสเกล C สเกล C เวลาจะตั้งก่อนแล้วที่เรามาดูเนี่ยคอร์ดของคีย์นี้มีคอร์ดอะไรบ้างก็คือคอร์ด C ถ้า D ก็ต้องเป็น D อะไร D minor E minor นี่เขียนคอร์ดที่1คอร์ดที่2คอร์ดที่3คอร์ดที่4คอร์ดที่5คอร์ดที่6คอร์ดที่7คอร์ดที่8 F G A minor อันนี้เป็น G7 7 เป็น B dim แต่ B dim ไม่ได้ใช้นะใช้อยู่แค่7คอร์ดแค่6คอร์ดเนี่ยส่วนใหญ่ นะอ่ะมาดูคอร์ดนี้ก่อนคอร์ดนี้มันจับ อย่างไรอย่างที่บอกไปแล้วว่าคอร์ดคือการประสานเสียงตัวโน้ต3เสียงขึ้นไป1 3 5ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็มาดูที่สเกลเพราะฉะนั้นเราจะสร้างคอร์ด C เนี่ย มีตัวอะไรมั่งเราก็เอา C มาตั้งเลยเอาตัวเป็นที่1 C ใช่ไหมตัวที่3ล่ะ1แล้วก็นับ C เป็นตัวที่1 1เนี่ย2 3ก็จะเป็น E นะครับตัวที่5ล่ะ1 2 3 4 5ก็จะเป็น G เพราะฉะนั้นคอร์ด C ก็จะประกอบด้วยโน้ตตัวอะไร C E G หรือโดมีซอน อ่ะมาดูคอร์ดต่อไป D minor นะครับ D minor เพราะคอร์ดแต่ละคอร์ดก็จะต้องนำบันไดเสียงมาสร้างคอร์ดนะอยู่ในคีย์นะอยู่ในคีย์นะ D minor จะไปเอาคีย์อันอื่นมาไม่ได้นะต้องเอาคีย์เนี่ยคีย์ C D minor ก็อยู่ในกลุ่มคีย์ C เนี่ยแล้วก็มาสร้างD minor มีตัวอะไรบ้างก็เอา D เนี่ยตัวนี้มาเป็นตัวที่1เพราะตัวที่1ก็ต้องเป็น D ใช่ไหมฮะตัวที่3ของ D คืออะไรก็นับไป1 2 3ก็เป็นตัวอะไร F ใช่ไหมครับ แล้ว F ต่อไปตัวที่5ของ F คือตัวที่5ของ D คืออะไร1 1 2 3 4 5ก็จะเป็นตัว A ทั้งหมดนี้เราเรียกว่าไตรแอด สังเกตไหมว่าระยะห่างตรงนี้ จะห่างกันขั้นคู่3 F กับ A ก็ห่างกันขั้นคู่3นี่3หมดเลยเนี่ยเห็นไหม ไตรแปลว่า3ครับไตรแปลว่า3อันนี้เรียกว่าไตรแอดแปลว่าคอร์ดนั่นเองนะครับไตรแอดแปลว่าคอร์ดคอร์ดต่อไป E minor ก็เอา E มาเป็นตัวที่1เอาสเกลนี้มาตั้งนะครับ แล้วก็ ต่อไปตัวที่3คืออะไร1 2 3ก็จะเป็นตัว G นับต่อไปอีก1 2 3ก็จะเป็น B นับทับจาก E ก็1 2 3 4 5อันนี้เป็นตัวที่5นะครับF มีตัวอะไรบ้าง F ก็จะเป็นตัวเอา F เป็นตัวที่1 F แล้วก็ A เป็นตัวที่3ใช่ไหมครับ1 2 3ตัวที่5คืออะไร1 2 3 4 5ก็จะเป็น 4นะครับ เห็นนะแล้วต่อไปลูกคอต่อไป G7 เอาละ เอา G อย่างเดียวกันนะ G อย่างเดียวนะถ้า G อย่างเดียวก็จะเอา G เป็นตัวที่1 G ตัวที่1เห็นนะให้เป็นตัวที่1ตัวที่3 1 2 3ก็จะเป็น B 1 1 B 1 2 3 4อันนี้ไม่นับแล้วพอย้อนกลับมา4 4อันเดียว4คือ 4 5คือตัว D เห็นไหมก็จะประกอบด้วย C G B D ที่มันมีตัว7เข้ามาเสริมตัว7เข้าไปปุ๊บ ก็นับไปสิ1 2 3 4 5 6 7เพิ่มอีกตัวหนึ่งเข้าไป7เข้าไป G7 เพิ่มตัว F เข้าไป เห็นไหมครับและคอร์ดสุดท้ายเอาแนะนำไม่รู้จักคอร์ด B D ไม่ต้องละก็คอร์ดที่6เลยนะฮะก็คือคอร์ดที่1คอร์ดที่2คอร์ดที่3 4 5และคอร์ดที่6 A minor ก็จะเป็นอะไร ก็ ให้ A เป็นตัวที่1นะ A ตัวที่1เห็นไหมแล้วตัวที่3คืออะไรก็คือตัว C 1 2 3 ตัวที่4ก็คือตัว D ตัวที่5ก็คือตัว E เพราะคอร์ด A minor ก็จะประกอบไปด้วยลาโดมี เห็นไหมครับเอาละ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะบอกเมื่อเราเข้าใจตรงนี้แล้วเนี่ยรู้จักว่าคอร์ดคืออะไรแล้วก็ตัวร่วมของคอร์ดคอร์ดมีสมาชิกตัวโน้ตในแต่ละคอร์ดมีสมาชิกตัวโน้ตอะไรบ้างก็คือใช้หลัก1 3 5หรือที่เรียกว่า triad นั่นเองเราก็สามารถที่จะสร้างคอร์ดได้แล้ว D minor มีโน้ตตัวอะไรบ้างเห็นไหมโอเคไหม ตอบได้นะกับใบงานที่ครูให้ไปเมื่อตะกี้นี้ นะครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวครูจะส่งใบความรู้ไปให้โอเคนะฮะสวัสดีครับ